เนาะ อยากออกกล้องนำมา ยินดีต้อนรับเข้าสู่แชทสดนั่นว่า อย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัว มากินข้าวแลงพี่น้อง อันนี้ข้าวผู้ใดคือกินเนี่ย เดี๋ยว
เขาเป็นภาพจังซั่นเพราะ
มาครับพี่น้อง ปลาเผา
แซ่บ ใส่หลาย
ปลาเผาครับ ปลาเผา แลงนี้
ใส่เกลือแซ่บ ใส่เกลือหลายแซ่บหลาย ใส่เกลือน้อยแซ่บน้อย
เย้ หมกปลาสวายครับ ได้มาจากบ้านป่าวิท วิทยาซาว หนองบางครับพี่น้อง มาเด้อ เยี่ยมยามถามข่าวกัน ผักสดจากไร่ใหม่จากสวน ว่าซั่น
พ่อน้ำพริก
ฮะ น้ำพริกน้ำพริก โอ้ โชว์น้ำพริกอีก น้ำจิ้มปลาซั่น ไปให้โชว์ อันนี้มันยังไง หมาเขาว่าหมา ไก่
ไก่ก็แปลว่าหมา
ไก่ KFC หมาก็ฮ้องว่าหมามัน มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง สวัสดีครับ อาจารย์ทเวนตี้ ซาวแอนด์ไลท์ครับ มาเพีย บักเงาะสด สดๆ จากไร่ใหม่จากสวน สวนท้ายงม อำเภอเมืองชัยภูมิครับเนี่ย มีฮอดบักทุเรียน มีฮอดบักเงาะ
งมนาฝาย พอดีเพื่อน
ฝนตกบ่น้อ ทั้งบ้านอาจารย์ทเวนตี้ ซาวแอนด์ไลท์
พอดีเงาะเพื่อนแม่เอามาให้
ไลท์แอนด์ซาวอะไร โปรดักชั่นไลท์ เอนเตอร์เทนเมนต์ เห็นไหม
บอกแล้ว
มาครับ เยี่ยมยามถามข่าวยามค่ำแลง พี่น้องทางช่องยูทูบครับ
พ่อ พ่อลืม
เอ้า ลืมมันอีกซั่นเขาว่านะ อิหยังก่อนนะ
เส้นหมี่
เส้นหมี่อยู่ เอาไปกินกับหยัง
ปลาเผา
โอ้ กินกับปลาเผา ฝนตกบ่น้ออาจารย์ทเวนตี้ บ้านเจ้า อยู่นี่บ่ตกเด้อครับเด้อ แต่ว่าโทรไปหาลูกพี่สร้างว่าอยู่บ้านแพงฝนตกครับ ตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไม่สามารถทำการแสดงที่หม่องร้านที่เพิ่นเปิดวงได้ครับ ตอนนี้กำลังหาหม่องอยู่ พ่อใหญ่ธรรมบ่ได้ไปนำพ่อสร้างบ่ครับ บ่ได้ไปครับ มื้อนี้บ่ได้ไป แต่บ่รู้ว่า มื้ออื่นจักจั่งใดครับ พรุ่งนี้พ่อใหญ่ธรรมไปบ้านแพงนำกัน การสร้างบ่ครับ เบิ่งก่อนนะครับ เบิ่งสถานการณ์ก่อนครับ ว่ามันเป็นจั่งใด ว่าจั่งใด ว่า
ชุดนี้
บ่แน่ใจ ไปอยู่ปะ ไปดิ
ชุดนั้นมันใหญ่กว่า
บ่รู้คือกัน เออ จั่งค่อยว่ากัน เบิ่งก่อน กำลังไลฟ์สดอยู่ พรุ่งนี้ไม่แน่ไม่นอนครับ หลังจากตอนบ่ายครับ มื้ออื่นมีงานแห่อยู่บ่าย รถแห่แหกมันมิวสิกออนทัวร์จังหวัดชัยภูมิครับ มีงานแห่บ่าย จอดเล่นช่วงเช้าประมาณ 10 โมงครับ แล้วก็แห่ช่วงบ่ายอยู่บ้านใกล้กันนี่แหละครับ หลังจากนั้นแล้วก็บ่แน่ใจว่าสิไปให้กำลังใจลูกพี่บ่ ไปหาให้กำลังใจเสี่ยนนท์บอสโจบ่ครับ ตอนนี้ทางบ้านแพงมันกำลังหาหม่องตั้งเวทีครับ เครื่องเสียงไอ้สร้างตั้งท่าไปอย่างดีเด้อมื้อนี้ ว่าสิไปลองเคียงตั้งแต่บ่ายซั่น ไปฮอดพุ้นบ่ายเวทีบ่ทันตั้งครับ ตั้งบ่ได้ ฝนตกแฮงหลาย ตกแฮงจนคิดว่าพื้นที่ทำการแสดงน่าจะทำการแสดงปิดวงบ่ได้ครับ จั่งค่อยได้ย้ายไปโรงเรียนติ เห็นไอ้สร้างบอกให้ฟัง ส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนครับ บ่แน่ใจว่าพายุเข้าบ่นะครับ แต่ว่า ณ ปัจจุบันนี้อยู่ที่ชัยภูมิ อำเภอเมือง ปัจจุบันนี้ฝนบ่ตกเลยครับพี่น้อง แต่ว่าบ้านแพงนะ ตอนนี้น่าจะตกอยู่ครับ อยู่โกสุมพิสัยนะ อยู่ที่บ้านของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานมาแล้วแมวล่า ทีมงานบอสโจ เสี่ยนนท์ แล้วก็พร้อมด้วยทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับ ขอให้งานปิดฤดูกาลในวันพรุ่งนี้ครับ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันทุกสาขาอาชีพครับ
บอกเขาว่า ถ้าไปอยากเบิ่งก็ไปเบิ่ง บอกเขา
อ๋อ ลูกสาวบอกว่าถ้าใครอยากไป อยากเบิ่งก็ไปเบิ่ง ไปให้กำลังใจกันเด้อ ว่าซั่น FC น้องอุ๋งอิ๋งจ้ะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจ้ะ สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวกันรอบจักทุ่มแล้วนี่ รอบดึกแล้วมั้งเนี่ย 2 ทุ่มครึ่งครับพี่น้อง หาก็กินข้าวแลง กินข้าวแลงนำกันนะครับ ได้ปลาเผากับหมกปลาสวาย ถามข่าวถามคราวซึ่งกันและกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่เยี่ยมยามถามข่าว พ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่านะครับ ทุกๆ ทุกๆ วิดีโอนะครับ ทุกๆ คลิปที่เฮ็ดลงไปครับ
พ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่า พาเว้าพาจา
ขอบคุณที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งรับชมครับ บางทีก็เป็นคลิปวิดีโอที่ผมนี่ประกอบอาชีพอยู่อีหลี นำเฮ็ดอีหลี อยากให้เบิ่งว่า ทุกๆ อย่างมันบ่ได้มาโดยง่ายดายเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มันก็แลกมาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานแหน่ แลกมาด้วยหัวคิดหัวสมองไปครับ มันประสบบ่คือกันครับ ทุกๆ สาขาอาชีพก็ได้ ปัญหาก็ได้ จะไปเปรียบเทียบกันก็บ่ได้ จั่งว่าล่ะ ห้างเทียบไปบวกกันก็บ่ได้ แต่ว่าเราสามารถเรียนรู้แล้วนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ไป modify พี่น้อง ไป modify ให้มันเข้ากับเจ้าของเนาะ กินข้าวพี่น้อง สเปียร์มินต์ บักอีออม เดี๋ยว ถ้าเพิ่นอยากเห็นได้กินนำ นี่ครับ ปลาเผา ปลาเผา หมกปลาสวาย มากินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวรอบค่ำๆ ดึกๆ ไลฟ์สดพบปะพี่น้อง สถานการณ์การใช้ชีวิตแต่ละมื้อให้พี่น้องเบิ่งนำกัน มากินข้าว พรุ่งนี้รอดูสถานการณ์ก่อนครับว่า จะได้ไปบ่บ้านแพง ให้กำลังใจทีมงานอ้ายพี่น้องนุ่งสุผู้สุคนนะครับ ทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตารอถามข่าว เรื่องของระบบเสียงเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ระบบเสียงช้างออดิโอเต็มระบบ เพราะว่า ทีมงานของเสี่ยนนท์เอง เพิ่นก็อยู่นำกันกับไอ้ช้างเนาะ เพิ่นก็อยากลองเอาของคนบ้านเฮานี่ล่ะไปลองใช้เบิ่ง เพราะว่ามื้อนั้นก็ไปลองอยู่ที่หมอลำใจเกินร้อยครับ เป็นคอนเสิร์ตแอน อรดีนะครับ พี่น้องก็ได้ยินได้ฟังเป็นบางส่วนนะครับ แต่ว่ามื้อปิดวงสาวน้อย จักสิเป็นจั่งใดครับ หัวหน้าใหญ่อาจารย์ช้างก็ทำการบ้านไปถือว่าก็ดีเติบ พี่น้องก็ไปฟังไปให้กำลังใจกันครับ ไปเปรียบเทียบกันเบิ่ง
กินหมาก กินหมาก
นะครับ ดีบ่ดีก็ไปฟังไปพิจารณาซ่อยกัน แต่ตอนนี้หม่องที่ทำการแสดงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็น่าจะประสบปัญหาภัยธรรมชาติอยู่เนาะ ฝนตกนะครับ ประกอบกับพื้นที่ที่จะทำการแสดงนั่นก็ที่ย้ายไป เพราะว่ามันทำการแสดงได้ แต่ว่าท่านผู้ชมพี่น้อง FC เนี่ยเข้าไปอยู่ยากลำบากนะครับ ก็เลยได้มีการขยับขยายย้ายหม่อง ไปอยู่หม่องที่มันเป็นพื้นปูน หรือว่าเดิ่นโรงเรียนเนาะ หมาก็เห่าดีปะนะ
แมว
ไปให้กำลังใจกันครับ ให้กำลังใจลูกพี่ช้าง ในการที่จะนำระบบเสียงช้างออดิโอเต็มระบบครับ เข้าสู่ระบบเสียงของหมอลำทั้งระบบเต็มลำนะครับ อันนี้เป็นยังไง แล้วก็เฮ็ดให้มันดีที่สุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองเบิ่งว่ามันนี่เป็นยังไง ก็ไปลองไปฟังนำกันครับ ว่ามันนี่ระบบเสียงที่เราทำจัดเซตจัดระบบขึ้นมา มันจะเข้ากันบ่กับระบบเสียงของหมอลำ จะตอบสนองกันได้บ่นะครับ เพราะว่าเราก็ว่าเราเฮ็ดคักเติบคือกันนะครับ วันที่ 4 บอสโจสาวน้อยกับครอบครัวทำบุญใหญ่ ทีมงานรถแห่ไปช่วยกันหลายทีมงานแม่นครับ ไปเด้ออาจารย์ ผมก็ผมเอารถผมไปซอยลาวอยู่ ถ้าผมบ่มีติดกิจภาระแบบสำคัญอีหลีนะครับ ว่าเดี๋ยวรถแห่ไปซอยงานพ่อสงกรานต์อยู่ครับ ที่สำนักงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตำบลแพง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ เฮ็ดบุญหาพ่อสงกรานต์เนาะครับเนาะ งานนี้ก็เป็นการตุ้มโฮมของครอบครัวของบอสโจเองครับ พ่อแม่พี่น้องลูกเต้าเหล่ากอนะครับ เฮ็ดบุญหาพ่อนะครับ ได้อันหนึ่ง วันที่ 4 รถแห่ไปหลายอยู่เด้ครับ บ่แม่นเกือบ โอ้ย บ่แม่น 20 กว่าพุ้นติ น่าจะ 20 กว่าคันหมดเลยครับ ทีมงานครอบครัวช้างออดิโอแน่ หรือกับพี่น้องที่เป็นสายบุญครับ ที่บอสโจบอกว่าให้มาร่วมบุญนำพ่อลาว ก็มีคนแจ้งความประสงค์ไปหลายอยู่เด้พี่น้อง มื้อนั้นก็สิมีคอนเสิร์ตครับ แต่ผมบ่แน่ใจว่ามื้อนั้นสิได้เอาเครื่องเสียงช้างออดิโอลงบ่นะครับ ก็ต้องรอเบิ่งงานนี้ก่อนครับว่ามันผ่านบ่ มันถูกใจพี่น้อง FC บ่ครับ มันสิใช้ได้กับงานหมอลำบ่ครับ ไอ้ช้างลาวก็คิดนำครับ คิดนำ เพราะว่าเพิ่นให้โอกาสในการพัฒนาระบบเสียงนะครับ ลาวก็เทิงประดิษฐ์เทิงคิดเทิงค้นไปละ เฮ็ดหาไปกัน มา กินข้าวนำกันไป กินข้าวกับปลาเผากับหมี่ สวัสดีพี่น้องหกยูสเซอร์ครับ จากทั่วสารทิศ จากทั่วโลกครับ เข้ามาร่วมรับชม ในทำไลฟ์สดในช่องยูทูบครับ กินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวกับปลาเผา คนเข้ามาเบิ่งบ่หลายมื้อนี้ ซุมื้อกินอันหยังก็ แจ่วไข่ คนเข้ามาเบิ่งหลาย <laughs> มื้อกินแจ่วไข่นะ คนเข้ามาเบิ่ง เข้ามาให้กำลังใจครับ 20 30 มื้อนี้คงจะติดภาระอยู่ในการกินข้าวกับครอบครัวอยู่ติเนาะ เพราะว่ามันเป็นมื้อสุดสัปดาห์
เพิ่นนอนแล้ว
เพิ่นนอนแล้วตินะ นี่สบจังหวะฝนตกบุล่ะ เอาพี่น้อง ไลฟ์นี้เอาเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวมีบรรยากาศดีๆ เดี๋ยวไลฟ์พบปะกับพี่น้องใหม่เด้อ ท้ายคลิปนี้ให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังใจผมครับ พี่น้องสุขๆ หมานๆ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ท้ายคลิปนี้พ่อใหญ่ธรรมพาเว้าได้คือเก่าครับ สวัสดีครับ
เนาะ สุดยอดเลย